มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เมื่อนี้อากาศดีครับ เอ่อพาพี่น้องเฮามา เบิ่ง เอ่อเจ้าเฉินหลง นะครับสิบล้อใหญ่ เอ่อบรรทุกดินถมทีครับ นี่ เกียร์เดิมๆครับ บ่มีเร่งครับไปเรื่อยๆ ใส่เต็มๆครับทีมงานนี่นะครับ แบกเต็มเลยเลย สวยครับ หุ่นยังงามอยู่เก่านะครับเจ้าเฉินหลง โอ้จอมพลังครับ จอมพลังแท้ๆใส่เต็มๆครับทีมส่วนโจโก้ เออเบิ่งลีลาการ ถอยเขาครับนี่ บริเวณ ว่ามียานงานครับ เออ เจ้าเฉินหลงครับ สายลุยครับ สายลุยสำหรับพี่น้องเฮานะครับผู้ที่มองหาอยาก เอ่อสิซื้อรถดำสักคันหนึ่งครับ เอ่อเบิ่งมาหลายคันแล้วยังบ่ทันถือใจเบิ่งรุ่นนี้ครับ เอ่อเจ้าเฉินหลง เกียร์เดิมๆนะครับ เอ่อเกียร์เดิมๆ โอ้ใส่หลายครับครับ เอ่อย่ำนี่ก็เป็น ย่ำฝนน้ำ ฟ้าฝนก็ ตกทุกมือครับ เอ่อตกทุกมือ เอ่อรถบ่ใจอีหลี บ่กล้าแล่นดินครับ โอ้สายโหดสายลุยครับ อืม ซึ่งมื้อนี้ก็ เอ่อมา ได้หลายเที่ยวแล้วล่ะครับ เออมื้อนี้ได้หลายเที่ยวแล้ว เพราะว่าก็ แล่นกันอยู่สองคันนะครับ เออก็แล่น เฉพาะอยู่ ในบริเวณนี้ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับ เออถือว่าบ่ไกลเพราะว่าช่วงนี้ก็ บ่ได้แล่นเข้าในหมู่บ้านนะครับ เออพี่น้องเพิ่นก็อยากได้ดินหลายอยู่แต่ก็ บ่ได้แล่นเข้าในบ้าน เออเพราะว่าก็เป็นทางคอนกรีตทางหยังก็ เอ่อ โชเฟอร์เองก็หรือทางบริษัทเองก็บ่อยากเข้า เอ่อไปในหมู่บ้านนะครับ เอ่อย่านไปเหยียบดินเพิ่นแตก ท่อน้ำประปา เอ่อมันสิเป็นการลำบากของ ในการซ่อมอีก เอามื้อนี้ถ่าย วิดีโอยาวๆ เจ้าเฉินหลง นะครับจาก เอ่อ เทคนิคทีมฉลุยนะครับ สายกดสายมั่นเด่น โอ้ใหญ่ๆเดิมๆครับพี่น้องเฮา